ตัวนี้เป็นการทดสอบ ขาพอร์ตพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว จับองศานะครับ ตัวนั้นขึ้นออกนะครับ มันจะมีอยู่ 2 โหมด โหมดที่ 1 ถ้า องศา อุณหภูมิที่ร้อนขึ้นเนี่ยมันจะเปิดพัดลมให้นะครับจากหลอดตรงนี้ ส่วนถ้ามันเกินไป มันร้อนเกินไปก็จะหยุดขึ้นนะครับ สังเกตหลอดตรงนี้นะ ครับ ตัวนี้คือ พัดลมทำงาน พอมันเริ่มเย็นสักพักนะครับ มันก็จะหยุด เปิดพัดลม เดี๋ยวรอนะ รอให้มันเย็นกันนะครับ ทีนี้ พอองศามันเกินนะครับ ให้สังเกตขึ้นตรงนั้นนะครับ มันร้อนเกินนะครับ มันก็จะหยุดนะครับ พอร้อนเกิน มันก็จะหยุดการจ่ายคลื่นออกไปเลยนะครับ ก็คือมันจะปิดเครื่องเลย โอเค ทีนี้ ก็ปิด เปิดนะครับ ยังร้อนอยู่นะครับ ตรงนี้ยังร้อนอยู่ พัดลมเลยเปิด